สวัสดีจ้าพี่น้อง มานั่งเบิ่งดอกไม้ยามเช้า ต้นผักเสี้ยนพี่น้องเห็นบ่ ต้นผักเสี้ยนเด้น่ะ สวนหลังบ้าน มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใด อ่อนๆลงจักหน่อย มึงต้นกระเทียมพี่น้อง ขึ้นหลายๆเด้เบิ่ง น่ะกำลังขึ้นหลายๆเห็นบ่ เฮ็ดกากซากอยู่ ปีที่แล้วบ่มาปานนี้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ขยายออกไปเรื่อยๆเบิ่งกำลังขึ้น ผักเสี้ยนฝรั่งแหมงามงาม บัดอยู่เมืองไทยเอาไปหว่านคือบ่ขึ้นหึ สวนหย่อมน้อยอยู่หลังบ้านนี่ เห็นบ่ เป็นหยังคือว่าสวนหย่อมน้อย มันเป็นทางเดินนะ เห็นบ่ น่ะกระเทียม กระเทียม กระเทียม กระเทียมป่าเห็นบ่เพิ่นขึ้นพุ่นน่ะ ขึ้นหลายหลายพุ่นน่ะ อันนี้ดอกไม้สีม่วง หอมหอมเด้พี่น้อง งามงาม พุ่นน่ะเฮ็ดเอเล่อยู่ เฮ็ดเอเล่อยู่ นี่อันนี้อยู่โรงผัก เข้ามาแล้ว ยายไปแอบแอบไปเอาอันกระเทียมพี่น้องหนาวหลายบ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เป็นหยังคือปลูกใส่กระถางยามเอาเมียบ้านเอาแต่หัวเพิ่นเมียบ้านพี่น้อง เอาในไปหว่านแล้วเพิ่นบ่ออกแหม นี่ ให้ สิเอาหัว เอาแต่หัวเพิ่นน่ะไปบ้าน ปลูกสลัดบ่ทันปลูกพี่น้องหนาว นี่ อันนี้เป็นยาสมุนไพรเด้อพี่น้อง คือหอมกลิ่นคือใบหนาดน่ะ อันนี้ก็แม่น ยายซื้อเม็ดซองเอาไปไว้ปลูกบ้าน อันนี้ก็แม่น อยู่เชียงใหม่ล่ะแพงๆเด้อันนี้ เห็นบ่ กระเทียมกระเทียม ถ้าเอาเมียบ้านเฮาไปแพร่อยู่เมืองไทยเฮา เอาในไปหว่านเดี๋ยวบ่ออกก็เอานี่ล่ะ อันนี้กาลาดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง กำลังออก ตุปุติปิ อันนี้ผักแพรวซื้อจากร้านไทยมาก็เอามาเหน็บไว้ ทุกปียายก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนั้นหมักแหนบรึหมักโตน เมื่อวานเมื่อก่อนยายค่อยๆเสีย หม้องใดแห้งๆก็ไป เสียหญ้าโศกหญ้าเด้อพี่น้อง ค่อยๆทำความสะอาดไป เอาบักพริกมาตากแดดไว้ ตากแดด เอาในออกเบิดแล้วเด้พี่น้อง เอาไว้ในถ้าปลูก นี่ล่ะบักพริกเจ็ดยูโรได้หลายอยู่เด้เนาะ บ่กล้าขัวในบ้านแหม ย้านเหม็นแช่ ย้านพ่อใหญ่แสบดัง เห็นบ่พี่น้องบักพริก บักพริกเอาไว้ในบ้าน อ่ะแม่นเบิด เห็นบ่ อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำห่อแหม ยายสิปลูกเบิ่ง อันนี้เป็นบ่ทันออก อันนี้สิเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผักแป้นแหมพี่น้องแน่เอาในผักแป้นมาหว่าน เอาในผักแป้นมาหว่านเบิ่งนี่เห็นบ่ ผักแป้นต้นนี้ใหญ่น่ะ เอามาหว่านเบิ่งนี่ ได้หกกระถาง ออกไว้ แต่กะหล่ำอันนี้ออกไวๆพี่น้อง อันนี้เออ เราก็เห็นนี่นี่นี่ขดหลังกุ้งกำลังออกนี่ เห็นบ่ ขาวๆ อันนี้ในท่านตะวันทานตะวัน ดาวเรือง ทานตะวันกำลังขดหลังกุ้งขาวๆ กำลังทยอยออก ยายก็สิขอลาพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง เอาไม้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ยายนำนี่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย